ก็เสร็จแล้วนะคะ 2 เมนูจากมาม่านะคะ อันนี้มาม่าผัดไข่ใส่ไก่ ผักบุ้งสด ส่วนอันนี้นะคะ มาม่าต้มยำกุ้งใส่ไก่นะคะ แล้วก็ผักบุ้งกรอบนะคะ แต่คงรู้สึกจะไม่กรอบแล้วรู้สึกจะเหี่ยวนะคะ โดนน้ำร้อน เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะ เดี๋ยวมากินด้วยกันค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมีอะไรเล่าให้ฟังกับลุงคริสแพ้ อ้าว อ๋อ เสียงพัดลมยังนึกว่าเครื่องบิน Look like the airplane
Look like an airplane, yeah.
ยังว่าอยู่กือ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  ลืมค่ะ ลืมปิด
Okay.
โอเค มาค่ะ แซ่บนำกัน
Wow, how many pack? Five pack?
ของลุงคริส2ห่อ
Mm.
ป้าเป็นคนกินน้อยนะคะ กินน้อยใช้น้อย ค่อยประหยัดนะคะ แต่คือห่อเดียวนะ คือถ้วยเราห่อนะคะ แต่ฟาดไปสัก2ถ้วยแล้วกัน
Mm. So simple, so good.
ง่ายไหม
Mm.
มีพริกป่นด้วยนะ
Oh no. Thanks.
คั่วใหม่คั่วเองด้วยค่ะ ซื้อเขาเวลา ที่เขาคั่วเสร็จแล้วอะ มันไม่ค่อยจี๊ด แต่พอเวลาเรามาคั่วเองมันอร่อย คืออยากกินแบบซุป แต่ลุงคิดอยากกินแบบผัดก็เลย ช่วงนี้นะคะ เมนูมาม่าจะบ่อยนิดนึงนะคะแล้วป้าไปซี่ก็เริ่มเก็บของแล้ว ได้ 2-3 กล่องแล้วค่ะ ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางหนังสือ เพราะหนังสือเยอะข้างบนอีก หนังสือก็2ลังละ เดี๋ยวข้างบนอีก ล็อกเกอร์ข้างบนอีกค่ะ น่าจะได้ประมาณอีกลัง ลังกว่าๆ ซื้อไว้หนุนนอนนะ <laughs> ไม่ค่อยอ่านแล้วเดี๋ยวนี้ อ่านทีเดียวจะอ่านอีกรอบก็น่าเบื่อเนาะ เดี๋ยวกินก่อนค่อยคุยว่าลุงคริสแพ้อะไร
Oh. Mm.
อร่อยใช่ไหม
Pay what? Allergic.
Lose แพ้ ลุงคริสคิดว่าแพ้หมายถึงอาการแพ้ไม่ใช่ คนละแพ้
Pack you lose. Ah.
<coughs> แล้วก็ คือไทยเนี่ย มันจะมีแพ้เหมือนแพ้อากาศ กับเล่นเกมแล้วแพ้ ทูแพ้ไง
Talk exactly the same.
ใช่
Mm.
same ไอ energy อ่ะแอลมอนอย่างเงี้ยเหมือนแพ้แอลมอน
Yeah. Pay. Pay.
อือฮึ
And lose a game?
ก็แพ้
Oh.
but you have to say ว่าเล่นเกมแพ้ หรือว่าแพ้อากาศ แพ้แอลมอน you ต้อง say ด้วย you say แพ้ first
Yeah, sure.
และ later you ต้อง say what you แพ้
Lane game pair
อืม
is I lose a game.
อือฮะ
Oh.
หรือไม่ก็ same you energy almond แพ้แอลมอนด์อย่างเงี้ย
Ah,
you ต้อง say แพ้แล้วก็ต้องต่อท้ายด้วยว่าแพ้อะไร
ah, okay. Ah. But anyway, you cannot tell the people that I lose in chess. We say we cannot talk. It's a shame for me.
ลุงคริสแพ้ครับลุงคริสหน้าเสียเลยนะคะเล่นมา 25 เกม 25 เกม
Yeah.
ป้าเพชซี่ชนะลุงคริสจนได้นะคะเอาจนได้นะคะล้มนางได้แกเล่นเก่งมาก เล่นเก่งเดี๋ยวค่อยดูนะคะถ่ายไว้อยู่ว่าลุงคริสแพ้ป้าเพชซี่ยังไงนะคะ ส่วนวิธีเล่นเดี๋ยวป้าเพชซี่ต้องทำ I have to make clip tell FC แล้วล่ะ because now COVID time many people cannot go anyway
Good idea.
เกมนี้ดีมากเลยนะคะเล่นกับครอบครัวมันเหมือนกับได้ออก exercise สมองเราค่ะเหมือนกับทำให้เรา relax กับครอบครัวและมันทำให้ไม่เบื่อคุณสามารถดื่มกาแฟเล่นก็ได้หรือว่าดิ้งเดิ้งอะไรของคุณก็ได้ค่ะกินเค้กหรือช่วงพักหรือว่าช่วงเย็นกับครอบครัวหลังอาหารเย็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันทำให้เราฉลาดค่ะมันทำให้เราแบบมันเหมือนมันฝึกให้เราใจเย็น make you cool calm down
Yeah.
ทำให้เราใจเย็นนะคะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น ป้าต้องบอกวิธีเล่นนะคะเดี๋ยวป้าจะทำอยู่อธิบาย เพราะแต่ละตัวเนี่ย มันเล่นกันยังไง
Mm.
แต่ป้าจะให้ดูก่อนว่าป้าเพชซี่ชนะลุงคริสได้อย่างไรนะคะแต่ลุงคริสก็ช่วยอยู่เป็นเทคนิค
I never see Papetsi focus. Huh? ใช่ไหม You always <laughs> when you watch a movie, have two more movie.
ใช่
Always have two, three different. But when you play chess, focus.
อือฮึ
Amazing.
ป้าเพชซี่เป็นคนที่
Mm.
จะทำอะไรเนี่ยอย่างสมมุติว่า อ่ะ I make กราฟ
Mm. Yeah.
ดูกราฟหุ้น ป้าเพชซี่ก็จะเปิด YouTube ทิ้งไว้
Yeah.
อีกเครื่องหนึ่งป้าเพชซี่ก็จะ Open Movie from Netflix
Oh, yeah. And talk with mama on the telephone.
และบางครั้งคุยกับแม่ลุงคริสเดินเข้าไปใน
<laughs> Mm.
ห้องทำงานป้าเพชซี่ก็บอกว่า เธอคือ what you do คือเธอทำอะไรอ่ะเธอเข้าใจเธอรู้เรื่องเหรอคือสมองป้าเพชซี่เนี่ยจะแบบว่าแบบโอ้โหแบบ control เยอะมากคือป้าเป็นคนที่แบบว่าหนึ่งอยู่เงียบไม่ค่อยได้เพราะว่าเหมือนคนแบบ คือเราเป็นคนโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงเราก็จะหาอะไรที่แบบว่าอย่างโทรศัพท์อย่างอะไรอย่างเงี้ยมาเหมือนเป็นเปิดเป็นเพื่อนบางทีไม่ดูหรอกแต่เปิดเป็นเพื่อนอย่างเงี้ย จะเป็นแบบนี้ตลอดจนมาเล่นไอ้เกม checkmate เนี่ย
Chess, yeah.
แจ๊สเนี่ยเขาจะเรียกแชทใช่ไหม
Chess.
แจ๊ส
Mm-hmm.
เขาจะเรียกแจ๊สเนี่ย หรือว่าเกมหมากรุกเนี่ย มันกลับทำให้ป้า ไม่สามารถเปิดทั้งโทรศัพท์ 2-3 เครื่องได้ไม่ได้เลยนะคะมันโฟกัสมันทำให้กลายเป็นเรา calm down ใจเย็นลง
Mm-hmm. Mm-hmm.
ฮอร์โมนก็ดีขึ้นนะคะไปเช็คร่างกายฮอร์โมนมาเนาะ
Mm. Mm-hmm.
เออฮะ แบบฮอร์โมนก็ดีขึ้นเหมือน relax คุณหมอบอกว่าคือแต่ก่อนเนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆ hyper อย่างเงี้ยแต่คือแบบว่า ฮอร์โมนแบบว่าค่อนข้างจะแบบว่าเหมือนแบบ สวิงมากแต่นี่แบบรู้สึกแบบ ปกติ เออ
Yeah.
คือแปลกแปลกมาก เดี๋ยวป้าเพชซี่จะให้ เดี๋ยวจะอธิบายกับลุงคริสนะคะ ซื้อลงทุนเลยอ่ะ อันนี้คุ้มมากเลยนะป้าเพชซี่ซื้อลุงให้ลุงคริสสั่งมา บอกกับลุงคริสเลย สั่งได้ไหมสั่งให้ฉันหน่อยอย่างเงี้ยแกสั่งมาจาก Lazada นะคะ
Mhm.
1,000กว่าบาท แต่คุ้มค่ามากเลยค่ะ คุ้มจริงๆอ่ะฝึกสมาธิเด็กด้วย เดี๋ยวอันนั้นเราจะทำคลิปสอนนะคะ ก็แบบว่าสอนเป็นสไตล์ของป้าเนาะเราไม่ได้สอนเราไม่ได้เก่งอะไรเพียงแต่ว่า เราอยากให้ FC ของเรามีอะไรทำช่วงโควิดนะคะมันไปไหนไม่ได้ใช่ไหมไปได้ก็ต้องระวังแต่อยู่บ้านเล่นอย่างเงี้ยโอ้โหมันเล่นลืมเวลาเลยนะคะ ลืมเวลาเลย
But it's not so hard to learn. ใช่ไหม
อือฮึ
But later to play.
เรียนไม่ยาก เรียนไม่ยากแต่เอาชนะกันยาก เรียนรู้ง่าย ตัวนี้มันเล่นยังไงเล่นยังไง พอเรารู้ว่าตัวนี้มันเล่นยังไงแค่นั้นแหละ หลังจากนั้นเราก็ไปเรียนรู้ต่อยอดให้เก่งขึ้นแค่นั้นเอง อร่อยลองชิมไมซุปสิ อือฮึชิมได้
Mhm.
ซุปอร่อยนัว ไม่ใส่น้ำปลาเพิ่มเลย
Yep. Mhm.
ใส่ซองไอ้นั่นไป3ซองเลยอะซองเครื่องปรุงมาม่าหัวเดียว ใส่เครื่องปรุงไป3ซองของลุงคิดเครื่องปรุงซองนึงเพราะว่าเราใส่ซอสหอยด้วยนะคะ ก็เลยไม่กล้าใส่เครื่องปรุงเยอะกลัวมันเค็ม แต่อร่อยใช่ไหมลุง
Mhm. Good.
ก็เริ่มทยอยเก็บของแล้วค่ะ เพราะว่าไม่อยากจะมาเร่งตอนใกล้ๆ ก็ชิลๆเก็บไปช่วงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นโซดาไหมผมคิดบังออกมาละหลังมานี่เลยเห็นไหมเดินเห็น แต่หลัง
Can only see the ears.
เมื่อเช้าเขาก็เล่นกันอยู่ค่ะ เมื่อเช้า in the morning อะ
Mm.
morning
Yeah.
อือฮึถ่ายไว้อยู่ค่ะ เมื่อเช้าคุณคิดเอาขยะไปทิ้ง ก็นั่นนะคะ คือทุกวันศุกร์เนาะวันศุกร์กับวันจันทร์ใช่ไหม Bin จะ come to take อะที่หมู่บ้านนี้นะคะ ขยะ car for bin น่ะ
Aha, the bin car, yeah.
เขาจะมาเก็บทุกวันศุกร์ กับวันจันทร์
Mm-hmm.
Monday and Friday ใช่ไหมไม่มี Wednesday เหรอ
Mm. Monday, Friday.
วันจันทร์กับวัน ศุกร์ ก็นะคะลุงคิดก็ไปทิ้งไว้เดี๋ยวรถเขาก็มาเอา แต่ถ้าเป็นต้นไม้แบบว่า ตัดเป็นต้นไม้เขาไม่เก็บนะคะ ถ้าจะให้เขาเก็บต้องใส่ถุงดำ ถ้าคุณตัดต้นไม้แล้วเป็นกิ่งๆเอาไปวางไว้ เขาไม่เก็บให้นะ ต้องใส่ถุงดำอย่างเดียว เขาถึงจะยกถุงดำขึ้นรถ อร่อยไหมลุงคิด
Mm, really good. Start in. Mm. Today you just made me. You have to finish the clip.
เกมนี้นะคะ อย่างสมมติว่าเราจะกินอ่ะ king อ่ะ มันจะมี king ใช่ไหม ของอีกฝั่งเราต้องบอกว่า เช็ค ให้เขาเช็คดูว่า เฮ้ย ฉันจะกินเธอแล้วนะ เขาต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เราบอกเช็คแล้ว แล้วเขาไม่สามารถทำอย่างอื่นได้ละ เราก็บอก checkmate จบเกม <laughs> check check first check คือแบบเฮ้ย
Mm.
ถ้าเกิดเธอไม่ทำอะไร ฉันกิน king เธอนะ เขาก็ต้องย้าย king เข้าไปตรงนู้นไปตรงนี้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราทำให้เขาจนมุมอ่ะ คือหลังติดผนังแล้ว เขาเลี้ยวซ้ายก็ไม่ได้ เลี้ยวขวาก็ไม่ได้ ไปหน้าก็ไม่ได้ เดินหลังก็ไม่ได้ นี่เราก็บอกเลย checkmate จบเกม
You like to say that, huh?
Game over.
<laughs> Yeah, checkmate.
Checkmate game over ถ้าเป็นภาษาเด็กๆเขาเล่นเกมก็
<laughs>
game over แต่ถ้าเกิดภาษาแชท
Checkmate.
เขาบอก checkmate จบเกม คุณไปต่อไม่ได้ละ ก็ไปดูนะคะ ว่าลุงคริสอ่ะ เขาแพ้ป้าเพรชชี่ได้ยังไงก็น่าเสียเลยนะคะ All afternoon เลยเนาะอยู่ lose face ก็ไปดูว่าแกแพ้ยังไงนะคะ ป้าไป checkmate แกได้ยังไงนะคะ แกหนีไม่ได้เลยนะคะ หลังติดผนังแล้วนะ ไปไม่เป็นจริงๆนะคะ แต่ you win me near 30 time ไปแล้ว20 กว่าครั้ง ป้าเพิ่งชนะลุงครั้งแรก โดยที่ลุงก็สอนป้าในตัวด้วยนั่นแหละค่ะ บอกว่าต้องแบบว่าบอกเทคนิคนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
Momentum change now.
อือฮึแต่ตอนนี้ป้าเริ่มเก่งมากเลยนะคะคือ I better before a lot level แบบว่า
Yeah. Yeah.
เมื่อวานเล่นกัน ก็เท่ากันเหลือ king and king you have king I ก็ have king แต่วันนี้กลายเป็นป้าเพชซี่ชนะลุงคริส
Yeah.
ก็ไปดูเลยนะคะ แล้วก็เราก็ลาหลังจากดูนั้นเสร็จแล้วก็ลาไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ไปดูว่าป้าเพชซี่ชนะลุงคริสได้ยังไงนะคะ checkmate ก็วันนี้นะคะป้าเพชซี่ก็ชนะลุงคริสนะคะ checkmate ลุงคริสนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ของป้าเพชซี่ก็คือตัวสีดำนะคะลุงคริสตัวสีขาวนะ checkmate ยังไงนะคะ ก็คืออันนี้เรือนะคะก็จะเรียกตัวเรือนะ ตัวเรือนี่จะวิ่งไปตรงนี้เป็นตัว L นะคะอย่างนี้นะคะ ทีนี้อีตัว queen เนี่ยจะได้ทั้งอย่างนี้ ได้ทั้งขึ้นทั้งลงวิ่งเฉียงวิ่งอะไรได้นะคะป้าเพชซี่อยู่ตรงนี้และ king ของลุงคริสอยู่ตรงนี้นะคะป้าเพชซี่จะ checkmate ยังไง คือ king เนี่ยเขาจะเดินได้ทีละช่องเนาะนี่ทีละช่อง ทีนี้นะคะ จะ checkmate ลุงคริสได้ก็คือต้องมาตรงนี้นะคะ ทีนี้ลุงคริสก็จะเดินมาตรงนี้ไม่ได้ก็จะเจอป้ากินนะคะ เดินถอยหลังก็ไม่ได้ก็จะเจอตัวนี้บล็อกนะคะ ถ้ามากินป้าตรงนี้นะคะ ป้าก็กินลุงคริสก็คือยังไงก็ชนะแน่นอนนะคะ อันนี้trick นี้ลุงคริสเป็นคนบอกนะคะ ก็คือใช้เวลานานมากนะคะ ลุงคริสก็คิดว่าป้าเพชซี่จะกินตั้งนานแล้วค่ะคือเรายัง baby อยู่นะคะ แต่ก็มันเหมือนเป็นประสบการณ์เรานะคะ ก็คือให้ลุงคริสบอกว่าโอ้โหเธอต้องทำอะไรสักอย่าง แต่แรกป้าก็จะเดินมาตรงนี้ลุงคริสบอกไม่ได้ ลุงคริสบอกว่าอีตัวนี้มันวิ่งมาตรงนี้ มันวิ่งเป็นตัว L นะคะ มันวิ่งได้อย่างนี้ทางตรง แต่อีตัว queen เนี่ยมันวิ่งทั้งตรงตรง แล้วก็วิ่งเฉียงได้หมดนะคะ มันวิ่งได้หมดเลย ทีนี้วิธีที่ทำก็คือมาตรงนี้ เพราะมันวิ่งเฉียงได้ มันมากิน king ได้ ถ้าเกิด king ลุงคริสมากิน queen ป้าเพรชชี่ ป้าเพรชชี่ก็กินกลับ ก็คือจบนะคะ ก็คือสรุปนะคะ พอป้าเลื่อนมาตรงนี้แล้วก็บอกว่า checkmate checkmate หมายถึงลุงคริสไม่สามารถมาตรงนี้ได้ก็โดนกินอยู่ดี ตรงนี้ก็โดนกินอยู่ดี มาตรงนี้ก็โดนลุมเลยนะคะ ก็คือนี่คือเป็นเกมแรกที่ป้าเพรชชี่ชนะนะคะ ตั้งแต่ซื้อเกมนี้มานะคะโหภูมิใจมากเลยเพราะว่าเป็นความฝันมาตั้งแต่เด็กว่าเกมนี้เขาเล่นกันยังไง และตอนนี้ก็ชนะแชมเปี้ยนอย่างลุงคริสได้นะคะ เย้ Sieg hand ลุงคริส ลุงคริสตอนนี้ก็เสียใจนะคะ น้ำตานองหน้านะคะ cry a lot นิ่งเตะนิ่งเตะ
Need to go eat sweet and ice cream.
<laughs> จะ ไปซื้อ
Make me feel good.
จะไปกินไอติมสักกิโลหนึ่งนะคะ อันนี้ลุงคริสนะ จบนะ จบเกมนะคะ king ลุงคริสนอนแอ่งแมงละ จบเกม
Desmole.
<laughs> เดี๋ยวสมอเล่